จัดปกเสื้อหน่อยพี่
อันนี้คือเริ่มแล้วเนาะ
ปลูกดินมาปลูกมากี่รอบแล้วครับปลูก
มันเป็นสวนยางเก่า
อ๋อ
สวนยางเนี่ยสวนเดียวกัน
ตั้งชื่อแล้วเหรอ
ครับ
แล้วก็แต่ครั้งเนี้ย
ตั้งแล้ว
สามีเขาแบ่งขายให้เตี่ย
ปลูกมันครั้งแรก ได้กี่ตันครับ
สวัสดีก่อน
5 ตัน
โอเคสวัสดีครับก็วันนี้ผมนักเกษตรทำดีนะครับก็พาทุกคนมาเยี่ยมชมแปลงนะครับของ พี่พรนะครับแล้วก็พี่ขวัญนะครับอยู่ทองผาภูมินะครับผม พื้นที่โดยรวมทั้งหมดก็70ไร่พอดี
ครับ
ครับก็ ก่อนหน้านี้เป็นไงพี่เห็นบอกว่าปีแรกเลยผลผลิตก็ดีมาก
ก็ได้อยู่5 ตันถ้า
ครับ
มันแห้งมันได้ประมาณ2 ตันกว่า2 ตัน 3
อืม ปีถัดมาพี่ก็ลดลงเรื่อยๆ
ทำเป็น ปีถัดมาก็เหลือตันกว่า
เหลือตันกว่า <laughs> มันสดนะครับพี่
มันแห้ง
มันแห้งโอ้โหครึ่งนึงเลยนะ
เราก็คำนวณเอ้ยมันหายไปเกือบครึ่งเลยครึ่งหนึ่งเลยแล้วก็มันน่าจะหายไปปีแล้วมันก็ได้
ครับ
ปีล่าสุดมันได้น้อยลงไปอีก
อืม
แต่หัวมันก็มีนะแต่ว่ามันก็เน่ามีมั่งอะไรก็มี
ครับ อ๋อ ก็พี่พรก็จริงจังนะครับโดยที่เก็บตัวอย่างดินเนาะส่งตรวจ
ใช่ส่งสำนักพัฒนาที่ดิน
กับมหาลัยเกษตรศาสตร์เลย
กรม
พระที่ดิน
เลย
พัฒนาที่ดิน
อ๋อโอเคครับ
สำนักพัฒนาที่ดินจังหวัดเมืองกาญนู่นเลย
ได้ครับก็ชัดเจน
แปลงนี้มันค่าดินมัน 4.5
อืม
4.5 เป็นกรดใช่ไหม
เป็นกฎครับ ก็แปลงนี้ก็ได้ใช้ในส่วนของปูน้ำอัลตร้ากรีนนะครับ10ลิตรต่อไร่
ครับ ครับ
ยิบซ้ำเกษตรทำดี500กิโลกรัม
500 กิโลกรัมต่อไร่
ครับ แต่แปลงนี้ก็ ฝนมันตกปล่อยๆตลอดนะก็คุมหญ้ากันไม่ได้
ก็
ครับเดี๋ยวต้องมาเดินเก็บหญ้ากัน
มันไถเสร็จมันก็ไล่ฉีดไปได้อยู่
ครับ
ปลูกเสร็จก็ไล่ฉีดไป
อืม
แต่แปลงนี้หญ้าไม่ค่อยเยอะ
ครับ
มันจะมี
แต่เป็นเนินแบบ สวยเลย <laughs> ครับพื้นที่สวยมาก
ตอนที่ปลูกเขาแบ่งทีมงานเป็นสองชุดเลยชุดปลูกกับชุดฉีด
ครับ อ๋อ
วันนั้นมีนู่นเลยไอ้นู่นก็ไถไปไอ้คนหนึ่งก็
สามชุดสามชุด
ปลูกไป
ยกล่องชุดหนึ่ง
อีกคนหนึ่งก็ฉีดตามไป
ครับ เกือบโชว์เลื่อนแล้ว ได้เดี๋ยวอีกคนนะครับเดี๋ยวจะเชิญพี่กะทิครับมา
พี่กะทิ
ให้ข้อมูลแนะนำเพิ่มเติม ในส่วนของแปลงนี้ว่า หลังจากนี้เนี่ยเราควรดูแลยังไงบ้างทำยังไงบ้างตามแนวทางอาจารย์พัชริครับ
ครับผม
ถือ
ก็ที่ทราบมานะที่ของพี่เขานะครับมีการปรับปรุงดินด้วยอัลตร้ากรีนแล้วก็มีการใส่ยิปซัมแล้วก็มีการ ใส่ปุ๋ยไปบางส่วนนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะ ดำเนินการตามปกติทั่วไปก็คือการใส่ปุ๋ยตามระยะนะครับแล้วก็การคุมวัชพืชครับ เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับในส่วนของนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ต่อไปก็จะไปการดูผลผลิตในช่วงท้ายครับผมต่อไปก็เป็นการเฝ้าระวังเรื่องโรคและแมลง
ครับ
ครับ
ครับผม
นั่นก็สำคัญเหมือนกัน
<laughs> ครับ
เพราะว่ารอบๆนี้ก็พื้นที่ป่าเนาะ
เพี้ย
ครับ
แมลงก็อาจจะเยอะกว่าเดิม
ในส่วนทองผาภูมิมีการระบาดของโรคไวรัสใบด่างบ้างไหมครับ
ก็มีนะมีเห็นมีเป็นบางแปลงบางแปลงก็
มีใช่ไหมครับ อ่า
แต่ไอ้เพี้ยมีแน่
อ๋อ
เพี้ยพวกลายแดงพวกเพี้ย อะไรเพี้ยขาวเพี้ยแป้งเพี้ย
เพี้ยแป้ง
ไอ้ตัวอะไร ตัวขาวอ่ะ
ขาวๆแมลงหวี่ขาว
แมลงหวี่ขาว
เออแมลงหวี่ขาวอ่ะ
อ๋อ
ตัวพาหะนำโรค
นั่นแหละเต็มเลยมันอยู่ใต้ใบอ่ะโอ้เข้าไปกำลังไข่เลย
ครับ
โอ้โห
ใบขาวเลยอ่ะเต็มหมดผม ก็ไม่รู้ทำไงก็ฉีดยาฆ่าหญ้า <laughs> ยาฆ่าแมลงไปก่อน
อ่า
อืม
ครับต้องเฝ้าระวังก็ตรวจดูแปลงบ่อยๆนะถ้ามันมีการระบาดสัก10 15-20%ก็เตรียมใส่
กล่องหนึ่ง40 บาทพี่คุ้ม
อืม
มาฉีดไว้ดีกว่ากันไว้ก่อน
อืมได้พอได้พอได้อยู่
ครับ อืมหรือถ้าเริ่มเป็นอาการเริ่มแสดงอาการแล้วสัก5%ก็เตรียม
ฉีดฉีดที่มันเป็นหรือฉีดทั้งแปลงเลย
เตรียมฉีด <laughs> ฉีดทั้งแปลงครับ
อ๋อ
เออ ครับ ก็เป็นการเฝ้าระวัง
ได้ได้
แรงก็ต้องโดนลงนะคะพี่
ครับ
<laughs>
เนอะ
อันนี้ก็ต้องใช้โดรนฉีดแล้วครับถ้ามันนั่นอ่ะ
ใช้โดนใช้โดนครับ
ครับ
ปีแล้วก็ใช้โดรนมาฉีดแมลงอ่ะ
อืม
ได้ครับก็พื้นที่นี้ก็ฝากนะครับในส่วนของ พี่หมูนะครับจะดูแลโซนพื้นที่ภาค ครับที่ภาคไหนตะวันตก
ตะวันตก
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
กาญจนบุรีครับ
พี่หมูฝากเบอร์หน่อยพี่
ครับ 0895111834 ครับ
ครับผม
หมูอ้วนครับผม
ก็ได้ทั้ง มันสำปะหลัง
ครับ
แล้วก็ทุเรียนนะได้หมดเลย ครับแต่ว่าปีนี้อัลตร้ากรีนจะลงพื้นที่กาญจนบุรีตลอดทั้งปี
ครับผม
เพื่อที่จะติดตามผลแบบจริงจังนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่แบบทั้งร้อนร้อนชื้นร้อนร้อนร้อน
ร้อนชื้น
ฝนชุก
แห้งฝนชุกอีก
อืม
อ่า
ครับ
ครับก็จะดูประมาณนี้ครับแล้ว ตั้งแต่พี่พรทำมาก่อนเคยที่ทำมาเดิมกับตรงเนี้ยความยากง่ายมันต่างกันมากแค่น้อยแค่ไหนพี่ ความสะดวกสบาย
คือถ้าเรามี แบบอย่างเงี้ยมาให้แนะนำตลอดเนี่ยเราก็
ครับ
ปรึกษา
พยายามปรับ
อืม
ให้มันมันก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ
มีที่ปรึกษามีแนวทาง
ครับ ชัดเจนขึ้นนะ
บางทีมันก็ฟังจาก ชาวบ้านจากข้างบ้านอะไรเงี้ย
ครับ
มันต้องเอาทฤษฎีกับปฏิบัติมารวมกันน่ะ
ใช่ เราก็อ่านนะวิชาการอะไรเนี่ยแต่ว่ามันไม่เห็นตัวตนไอเห็นแบบ
<laughs> ครับ
มันก็ค้นได้ใน Google ในหนังสือมันก็มีแต่ว่ามัน
อืม แล้วอย่าง
เวลาปฏิบัติจริงๆอ่ะมันต้อง
วันที่ไป วันที่ไปอบรมเลยครับเป็นไงบ้างชัดเจนไหมหรือว่าต้องให้อาจารย์ปรับแก้เพิ่มเติมอะไรไหม ขาดเหลืออะไรไหมครับ
เราก็รู้ส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าเราไป
อ๋อ
ศึกษาเพิ่มเติมมันก็ได้
ความมั่นใจ ครับ ได้เลยครับก็เดี๋ยว
ก็ลองดูครับ
ฝากถึงอาจารย์นะครับวันนี้กีฬางานไม่ทัน
ครับผม ครับสวัสดีครับอาจารย์
<laughs> กีฬางานไม่ทันครับเลยส่งตัวแทนมา
ครับเดี๋ยวพยายามทำตามคำแนะนำอาจารย์เต็มที่ครับ
ครับ เดี๋ยวออนถ่ายไปดูเรื่องระยะดู
ก็เดี๋ยวรอดูผลผลิตกัน
ให้อาจารย์ดูเรื่องระยะ
ตลับเมตรเอามาเปล่า
อืม
<laughs> ระวังลื่นระวังลื่น
ได้อยู่
ครับ
นี่ครับแนวนี้ก็ได้ครับ
<coughs> นี่นี่นี่มุมนี้เดี๋ยวมุมนี้เดี๋ยว
ไม้ไปไหน
เนี่ยแนวเนี้ย
ไม้ ไม้ประจำตัวคน
แต่ตาแต่ตาท่อนพันนี้ถือว่าถี่ดีมากเลยครับอันนี้พันธุ์อะไรพี่
ระยอง72ครับ
ระยอง72เนาะ แต่ปีหน้าน่าจะหรือปีถัดไปถ้าต้องเปลี่ยนต้องหา
เนี่ยไม้ประจำตัว
ใช่ใช่เดี๋ยว
พันหมื่นเอา KU
กลับไปตีลูก
มาลงพี่ จะได้เอาเปอร์เซ็นต์บ้าง
น่าจะเอากลับไปเป็นแบบ เดี๋ยวถ้าเกิดเถ้าแก่ได้ดีปุ๊บจะต้องปลูกตามเถ้าแก่
เพราะว่า
อันนี้เขาก็
เนี่ยปลูกเยอะแล้วเปอร์เซ็นต์แป้งไม่มีมันจะเหนื่อยตอนปลายน้ำหนักเยอะจริงแต่มันจะเหนื่อย
ก็ถ้ามันไว้นานได้ถ้าไว้นานได้ผมก็ไว้ได้ครับ
เรื่องราคา ครับ คือถ้าพี่ปลูกนี้ปุ๊บก็อยากจะไว้16เดือนนะครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์พาดบอกว่าถ้าปลูกขุดช่วงเนี้ยราคามันไม่ดีเลย
ครับ
มันจะไปดีช่วงพฤศจิกาธันวามกราครับราคาดีมาก
อืมอืม
แล้วพี่ก็แผนปลูกสักกุมภามีนา
ครับ
อ่า แต่อันนี้เหมือนล่ามาเนาะเพราะระยะเวลา
ก็ต้องร่นไปถึง พฤษภาพฤศจิกายน
ครับเหมือนแปลงผมเหมือนกันที่กำแพงเพชร
อืม
กำแพงเพชรผมก็ขุดสิ้นปีเหมือนกัน
อืม
เขาปลูกช่วงพี่นะ <laughs> ปลูกกรกฎาเนี่ยนะครับ
มิถุนากรกอ๋อ
ผมปลูกช้ามาก ก็เลยต้องไหลแบบไหลยาวเลย
ครับ
ครับ นะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ในส่วนของต้นพันธุ์นะครับมันสำปะหลัง ก็พี่ๆใครที่ปลูกช่วงนี้ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าเราต้อง ลุ้นไปด้วยกัน เพราะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว นะครับ
ใช่ช่วงนี้แหละก่อนหน้าก่อนฝน
ครับ แต่เดี๋ยวปีนี้พี่อาจจะต้องดูทางแนวลาดนะครับ ว่าน้ำมันไหลผ่านทางไหนเป็นหลัก เพื่อที่แบบ
อืม
อย่างอาจารย์ภาคจะแนะนำว่าถ้าเกิดทางเป็นน้ำผ่านเลยเนี่ย ก็อาจจะต้องหาหญ้าแฝกมาคุม ครับ มาปลูกตามแนวนั้นเลย
อืม
ครับ เพื่อที่ไม่ให้น้ำมันทะลักไป
ครับ
ครับ มันจะช่วยได้เยอะ อันนี้เรื่องแรงงานที่นี่หาง่ายไหมครับ
ง่ายง่ายอยู่
อืม ได้ครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่ต้องการนะครับทำตามแนวทางอาจารย์ภาคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีการเปิดนะครับเปิดรับสมัครลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ เพราะว่า อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกเนี่ยก็ ทำกันไม่ทันหลายแปลงนะครับ แล้วก็เจอปัญหาแล้งหลายแปลงนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่มันปลายฝนนี้นะครับ ช่วงตุลานี้เลยนะครับ ก็จะขอประชาสัมพันธ์นะครับ ใครที่ รีบมาลงทะเบียนก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้วางแผนในการเตรียมสินค้านะครับ เตรียมแปลงนะครับ แล้วก็เตรียมที่ปรึกษา เพราะตอนนี้ในส่วนของที่ปรึกษาเนี่ยแต่ละคนเริ่มไม่ทันกันแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างน้องดวงน้องนุนะครับอาจารย์ภาคเองก็จะมีคิวกระจุกเยอะนะครับ
ครับ
อย่างเมืองกาญเดี๋ยวพี่หมูก็ต้องรอรับ
เดี๋ยวจะมีจัดอบรมที่ไซโยกที่ลุ่มสุ่ม
ครับอ๋อเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ที่ไซโยกอีกทีนะครับที่ลุ่มสม
ครับ ครับเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่ง
แจ้งอีกทีว่าเป็นวันไหนนะครับ ก็อบรมเพื่อที่จะเตรียมการในปีถัดไปนะครับ เพราะว่าปีนี้ถ้าอบรมไปถ้าใครมีทุนก็อาจจะทำตามได้ แต่ก็ยังไม่คุ้มเสี่ยงนะครับเขาใหญ่ขอแนะนำเป็นปลายฝนเลยนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องเกษตรทำดีนะครับ แล้วก็ YouTube เกษตรทำดีนะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะครับ ในส่วนของอัลตร้ากรีนนะครับ by Nature Venture นะครับ แล้วก็ช่องอัลตร้ากรีนนะครับใน YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพบช่องทางใน TikTok อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของ วิชาการนะครับ เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นโรคพืช ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาดินนะครับ เราจะมีทีมของ พี่กะทิเนาะจะเจอหน้าบ่อยขึ้นนะครับจะมีการไลฟ์อาจจะไลฟ์กันทุกสัปดาห์นะครับผม โอเคครับประมาณนี้นะครับ <laughs> อันนี้น้องเฟสน้องเฟสครับ
นี่น้องกะทิ น้องเฟส
นะครับผมก็จะพบกันนะครับ อันนี้ก็ไลฟ์มาประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันทุกเดือนเดือนหน้าใส่ปุ๋ย เดี๋ยวเราจะมาวันใส่ปุ๋ยอีกทีนึงนะครับ
ครับ
เพื่อที่ติดตามความเจริญเติบโตของต้นนะครับผม แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
กดเลย